ครับสวัสดีครับผมสุเมธโฟทีเกษตรอินทรีย์อิออนวันนี้ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาเยี่ยม แปลงนาแปลงหนึ่งนะครับมาพบกับเจ้าของแปลงนะครับ
ผมชื่อสุชินพงษ์พันธ์ครับ
ครับที่ไหนครับผม
บ้านบางปะแก้ว
บางปะแก้วตำบล
ตำบลศรีประจันอำเภอศรีประจัน
ศรีประจัน ครับ
จังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นไงครับประทับใจ
ประทับใจตรงที่ใช้ อะไรวะเนี่ย
โฟที
โอที
อะมิโนด้วย
สองตัวถือไว้เนี่ย
2 ตัว 3 ตัวเลยนะครับ
รู้สึกว่าได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ตอนกว่าตอนก่อนที่ลงทุน สูงกว่านี้
สูงกว่านี้ แล้วได้ข้าวเป็นไงบ้างครับข้าวแปลงนี้กี่ไร่ครับแปลงนี้
คือแปลงนี้21 ไร่
ได้ข้าวกี่เกวียนฮะ
22 เพียน
22 เกวียนเนาะแปลงอื่นก็ลักษณะเดียวกัน อีก3แปลงก็เกินนาหมดเลย
เกินนาทางนั้น
เกินนาประมาณ 10%
10%
นะต้นทุนลดบ้างยัง
ตอนนี้ยังไม่ได้ลดปุ๋ยลดยาหมดแล้ว
ลดยา ปุ๋ยก็ยังคงเดิมอยู่เนาะ เดี๋ยวงวดหน้าคิดว่าเราจะลดปุ๋ยได้
ครับ
แล้วข้าวแข็งแรงดีรู้สึกว่าแปลงนี้จำได้ว่าหญ้ารกมาก นะครับหญ้ารกแล้วทำไงฮะทีแรกก็นึกว่าจะไม่ได้ข้าวใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเก็บหญ้าออก
เอายาออกครับ
แล้วก็ฉีดโฟที ฉีดอะมิโนโก แล้วก็ฉีดอะมิโนแบ็กช่วงก้มลงใช่ปะ
กรมหลวง
ใช้ครบสูตรเลย
ฝากทุกท่านติดตาม 4Tree เพื่อนเกษตรยุคใหม่ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ